มาครับพี่น้องมาดูยางเส้นนี้นะครับ เปลี่ยนมาใหม่ๆทำไมถึงรั่วครับ มาดูว่า เป็นเพราะอะไรครับผมผมจะใส่ยางใหม่นะจะเปลี่ยนยางนอกยางในใหม่แต่ว่าเรามาดูก่อนเส้นนี้ว่า ทำไมถึงรั่วครับผม ตอนแรกเราก็มา งัดยางก่อนนะครับผม งัดยางก็อยากให้ออกง่ายก็หล่อลื่นนะครับ ลื่นขอบยางด้วยจะได้ออกง่ายๆครับผม ล้อเหล็กครับผมจะไม่ลองนะครับผมเวลางัดผมจะงัดช่วงจุ๊บนะ งัดขึ้นมาก่อนอันหนึ่งนะกดฝั่งตรงข้ามครับนี่ครับ แล้วก็เหล็กงัดยางอีกอันนึงครับผม งัดขึ้นมาได้เลยครับผม งัดไล่ไปได้เลยครับ อันนี้จะเปลี่ยนเส้นใหม่เลยครับอันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อวานแต่วันนี้รั่วแล้วมาดูว่าเป็นเพราะอะไรนะครับเด้อ หลังจากนั้นก็มาดึงยางในขึ้นนะ ยางในก็ดึงยางนอกขึ้น นี่ครับผมจุบยางใหม่ๆอยู่เลย อันนี้จะเปลี่ยนเส้นใหม่นะครับผม อันนี้ใส่ยางสองห้าศูนย์มาแต่ว่ายางนอกเป็นเบอร์แปดสิบนะเดี๋ยวผมจะเอายางนอกออกก่อน เวลาเอายางนอกออกก็ไม่ยากครับ นี่ครับผม อันนี้คือเราถอดยางนอกออกแล้วมาดูยางในครับ ทำไมถึงรั่ว นี่จะเปลี่ยนยางนอกยางในใหม่นะแต่เราดูก่อนว่ายาง เป็นเพราะอะไรครับถึงรั่ว ต้องมีแล้ว นี่ครับผมมีรอยรั่วจริงๆแสดงว่ามีเศษลวดอยู่ในยางนอกนะครับ นี่ครับรอยรั่วนะ นี่คือรอยรั่ว อันนี้จะเปลี่ยนเส้นใหม่นะครับ แต่นี่ที่สำคัญก็นี่ครับอย่าลืมนะครับยางรองเนี่ย ถ้าใส่ยางนอกต้องใส่ยางรองด้วยครับ ยางรองเราจะทำ จากอะไรทีนี้อ่ะวันนี้แล้วกันนี่ เดี๋ยวผมจะทำยางรองนะ ก่อนจะใส่ยางใหม่เราต้องใส่ยางรองด้วยนะครับอันนี้จะเป็นยางในจักรยานนะครับ เวลาตัดยางรองก็วัดครับผม แล้วก็ตัด ต่อมาก็แบ่งครึ่งครับ นี่ตัดมุมก่อนครับ ตัดยาวได้เลยครับ ยางรองนี่ขาดไม่ได้นะครับผม ก่อนใส่ยางในใหม่ก็ต้องเช็คยาง รองล้อด้วยนะครับ เอียงออกครับ ต่อมาก็ ตัดมุมก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ผ่าครึ่งครับ ตรงมุมก็ ตัดตรงมุมนะครับออกนี่ต่อมาก็ทำที่ ใส่จุกยางนะครับนี่ มาใส่ดูว่าจะพอดีไหม พอดีนะครับ ตัวนี้ก็แต่งนิดนึงครับ นี่ครับผมยางรองล้อก็โอเคแล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่ยางนอกยางในใหม่ได้เลยนะครับ ยางก็จะเป็นเบอร์ แปดสิบทับเก้าสิบเลยครับเด้อ แล้วก็แกะยางออกก่อนครับ ผมจะม้วนออกนะครับเวลาเราเก็บจะได้ไม่ต้อง เวลาปิวเราจะได้เก็บหลายรอบนะถ้าแบบนี้จะได้เก็บรอบเดียวครับ โอเคครับยางใหม่เราแกะเสร็จแล้ว ก่อนใส่ก็จะลืมหล่อลื่นนะครับผมขอบยางนี่ก็ หล่อลื่นด้วยน้ำเปล่าผสม น้ำยาล้างจานนะครับ ต้องใส่ลายนี้ครับผม ยางในก็ยางในใหม่ครับ ใส่แหวนรองครับผม น็อตล็อกครับ ล็อกให้ตึงมือครับผม หลังจากนั้นก็เติมลมครับผมเติมลมเล็กน้อยเพื่อไม่ให้ยางในพับนะครับ ใส่ผมจะใส่ยางในเข้าไปก่อนนะครับ นี่ครับ ก็ใส่น็อตข้างนอกครับ ต่อมาก็ใส่ยางนอกเข้าไปได้เลยครับผม นี่นะเป็นแบบนี้ เรากดไว้ แล้วก็กดขอบล่างลงได้เลยครับ นี่ครับผม งัดก็งัดใกล้ๆนะครับเวลางัดเข้าครับ หลังจากนั้นก็มายัดยางในครับผม ต่อมาก็หล่อลื่นขอบยางครับผม ยางก็ผมจะใส่ช่วงจุ๊บนะครับ กดเข้าไปครับแล้วค่อยงัดเข้านะ งัดยางเหมือนเดิมครับผมเวลางัดก็งัดใกล้ๆนะครับ หลังจากนั้นก็เติมลมครับผม จุดที่ต้องตรงนะครับผม เติมลมก็พอประมาณนะครับ ไล่ขอบยางครับผม นี่เลยครับ ต้องขึ้นขอบทั้งสองข้างครับผม ยางในที่รั่วก็เส้นนั้นมีเศษลวดในยางนอกเพราะว่ารั่วอยู่ด้านนอกนะครับแต่ถ้ารั่วด้านในจะเป็น หมุดซี่ลวดครับผม ก็โอเคครับผมเรียบร้อยเป็นการ เช็คยางในว่าโดนอะไรนะครับเด้อนี่เพราะว่ารั่วแน่นอนแล้วเสร็จแล้วครับ ใส่ยางนอกยางในเบอร์แปดสิบทับเก้าสิบขอบสิบเจ็ดเรียบร้อยครับ